ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA การประเมินผลการพัฒนางานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านวังโพน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวิจิตร หารพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโพน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน อันเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน โรงเรียนบ้านวังโพน บริหารจัดการระบบคุณภาพ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน ข้าราชการครู 14 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการวิจิตร หารพรหม มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูเริ่มพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้สถานศึกษาและคุณครูได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการเป็นผู้นำในการประสานความร่วมมือและผู้เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ จัดขึ้น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ตอนที่ 2 ความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านวังโพน เดิมการศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการปฏิบัติ และการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน กล่าวคือ นักเรียนจะไม่เป็นผู้รับเพียงอย่างเดียว แต่ผู้เรียนจะต้องฝึกการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นโค้ชที่คอยออกแบบการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนได้บรรลุผล ซึ่งครูจะเป็นผู้สอนไม่ได้ แต่ต้องให้นักเรียนเป็นผู้เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูจะออกแบบการเรียนรู้ ฝึกฝนให้ตัวเองเป็นโค้ชและอำนวยความสะดวก ในการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของครู เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำหน้าที่ของครูแต่ละคนนั่นเอง ที่เรียกว่า PLC ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การพัฒนางานตามประเด็นท้าทายดังนี้ 1. เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนมีผลพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายสถานศึกษากำหนด มีผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสูงขึ้น 80% จากปีการศึกษา 2565 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป 2. ครูและบุคลากร 90% ได้มีการอบรมและมีการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ภาคีเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาที่ตรงตามความต้องการของชุมชน 4. 80% ของคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในระดับดีในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านวังโพน เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความเป็นเลิศทางวิชาการ คุณธรรมรักความเป็นไทย ภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำเสนอผลงานตัวเองต่อสาธารณชน และร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 จนได้รับรางวัล 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การขับขานประสานเสียงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รายการเดี่ยวโหวตระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้เป็นตัวแทนแข่งขันต่อในระดับชาติ ที่จังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานี จากการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น ผู้อำนวยการวิจิตร หารพรม มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่งมีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง